กำลังจะถ่ายรูปกันใหญ่เลยโอ้โหคนให้อาหารเด้นี่ว้าวออว้าวตัวพวกใหญ่ทุกคนว้าวตัวใหญ่มากอุ้ยสองตัวผัวเมียหรือเปล่า ทุกคนที่ชวนลมพินีเดิน,นคนหลายงานกาชาตทุกคนสบายดีสวัสดีค่ะทุกคนพอกน้องไม่มีแล้วตอนนี้เรามีอยู่ที่ชวนลมพินีเดินทุกคนเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสออกมาเที่ยวงานกาชาตประจำปีของประเทศไทยเนาะทุกคน ก็ชิพาทุกคนมาเบิงมาชมบรรยากาศนาะทุกคนน้องมีก็มีโอกาสได้ออกมาเที่ยวน้องวันนี้เนาะง,งานประจำปีของคนไทยปีชงพันห้าร้อยหกสิบแปดเลยทุกคนนี่น้องวันนี้ก็เจอแมวทุกคนทาบอดปลอดภัยนินแมวก็คือชิบอามาอยู่ในนี้ทุกคน ประเทศไทยปลอดภัยทุกอย่างแมวยังมานอนให้นักท่องเที่ยวลิ่นเบิงเ่งซื้อปอคนคนร้ายหลายอู้พุนอู้คนเหตุอันนี้ไว้อะไรให้ ในหลวงนะทุกคน้าพันปีอย่แบบผู้ให่ก็มาถ่ายฮุบก,กันเต็มเลยป้าอู้ผู้ให่ก็มาถ่ายรูปเต็มงามมาริทุกคน,นงามงามไหน ยังจะลืมไม่เคยมาถ่ายรูปกัะเต็มในยยู่ข้งนั้นสวยมากง,งามี๋ยวเราไม่มีจิพผาไปเบิร์นทางนี้เ็ยทีเดีป้ากว้างอลีด้วยทุกคนนี่ผู้ <c oughs> ไปหอดพุ่นเลยด้วยข้างในผู้ สิพามาเบิ่งตรงนี้ว่ามีหยังแน่น้องตัวเงินตัวทองที่มาโบ่มื้อนี้เนาะนมามาเบิงน้องตัวเงินตัวทองเพ่ที่ออกมา,าบ่คแล้วหึตซ่ามาเบิงหกัน ไปแล้วทุกคนม,มาเบิงน้องวรลนุชอุ้ยคนไปแล้วน้องน้องน้องอ๋อทางซานยังจะลึงกันเลยคุน้องม,มีเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนกคนุณไปนู่นแล้วคุณ นไปแล้วเราเห็นน้อยเดียวนึงเห็นน้อยเดียวนึงพูดไปพูดเล่าทุกคนอ๋อหลายเลยทุกคนนี่นี่มาเบิง่งสีพาทุกคนมาเบิง่งอ๋อเยอะมากโอ้โหนี่ทุกคน ทุกคนเรามีมาทานเด้อมืมินี้แต่ละมือนะเพื่อนชีโบออกมาเราไม,มีมามือเนาะแต่เดอรนะ์มินีเระมาเต็มเลยเลยทุกคนต่างชาติถ,ถ่ายรูปกันใหญ่เลยโอ้โหูเพื่นให้อาหารเด้นี่ว้าางชาถ,ถ,ถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยอุ้ยอุ้ย ตัวพกใหญ่บักใหญ่หญทุกคนว้าวปลากันลหลายๆดิว้าวมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยอู้มานี่แล้วมาหาน้องมีแล้วอ้อวๆๆคุณมาทางพี่ไปนี่กินขนมเพื่อนให้ขนมไหม อ๋อทุกคนน้องมีมาทานเมื่อนี้ปกติเราสิบมาโบทานเราสิมามือเนาะเมื่อนี้มาเห็นน้องตัวเงินตัวทองแล้วทุกคนตัวใหญ่ใหญ่ว้าวนี่ไปข้างในเลยมุดเข้าไปข้างหนปุอน๊อุ้ยนู่นป่าก็มีหลายหลายสัตว์ตลึงกันเลย อ๋อมันอยู่แถวนี้น้องไม่มีมาบ่ฮหอดได้แต่ละเทือนะทุกคนน้องไม่มีมาบ่ฮหอดอ๋อมันอยู่ฝั่งนี้เนาะตัวเงินตัวทองทุกคนต่างชาติหลายหลีต่างชาติมาถ่ายรูปก,กันเต็มเลยน้อ,นองอะไรน้อ ัวลนุชเนาะทุกคนมาปเ,นนะเป็นเพื่อนห้องวัวลนุชเนาะว้าวตัวเล่อเลยโอ้โหโตากแซะเต็มสะพานเลยทุกคนมาเบิ่งเนาะกัวละนุชมาเบิ่งคนดังเนาะมาเบิ่งคนดังเลยนี่คุณเพื่อมากินขนม เพิ่นมากินขนมว้าวตัวบักใหญ่ทุกคนว้าวตัวใหญ่มากอุ้ยสองตัวผัวเมียหรือเปล่าค <c oughs> ่าปัจจุบันน้องม่ <c oughs> ม,มีในบนเหลือเด้ทุกคนเลยแต่ที่นี่เป็นปนซดคุมครองเนาะไว้ให้ธรรมชาติเป็นธรรมชาติแสดงมาเห็นมาเบิงให้ลูกๆหิลลานยังเห็นเชย <c oughs>

ถ้าว่าน้องไม่มีดิแต่ทุกที่เพิินอนุรักษ์ไว้เนาะเป็นธรรมชาติไว้ให้เป็นธรรมชาติแล้วก็ไว้แห่งนักท่องเที่ยวเบิง่งเป็นดาราเลยเลยเนาะทุกคนน้องวรนุษย์นี่เนาะเป็นดาราประจําส่วนลุมพินีเลยทุกคนน้องมีมาโมไดกับพ่อมือนีพ่อแล้วทุกคนได้เห็นแล้วอ๋อนี่ทุกคนน้องมีอ่ะเพิ่นเคยเห็นคือมันมใหญ่แท้ปะ ตัวเงินตัวทองโอ้โหว้าวคือตัวใหญ่เลยทุกคนหกปันเนาะโอ,โอ้โอ้ตัวใหญ่แทบว้าโอ้เรามีมาเตละเทถนะอนบอดพี่มันอยู่แถวพี่น้องวรนุษอยู่แถวนี้ ข้างในพี่อ๋ข้างในมันเป็นแบบของเล่นนะทุกคนของเล่นของออกกำลังกายี่ของเล่นของออกกำลังกายเชื่อเพิ่มเคยมาฮอดแถวพี่ได้นีมมีของเล่นของเด็กน้อย มีแถมนี้นะอูุ้ณทุกคนนอนเฉยเลยอยู่ที่สวนลุมพินีความสะอาดแล้วก็ให้เข่าฟรีอีกนะทุกคน,วน่วนสาธารณะบ่มีเก็บเงินเนาะให้เข่าฟรีด้วย<อ>ประเทศ,<อ>ศไทย บมีการเก็บเงินเนาะส่วนสาธารณะ,ทะ,ะนะมาลินตีบงตีแบดไดเบิร์ดได้ลินแบดตามใจเนาะทุกคนดีรีประเทศไทยไม่ดีคนหลายเนาะทุกคนเจ้าลอ,อมียังบม่ได้ไปฟังฟังกู ฝังฟุงกระหลายวันนี้ทุกคนคนนะบู้วหาเป็นอีหอย่างนี้เพื่อวัดบอลลบ่แม่เนาะมันมียังไปบุ้งหา่อเธอว้าหนันงเทียนละมั้งเบิง่งอันนี้กันเนาะบอลุูนทุกคนเต็มเลยอยู่ตรงสะพานปนกติเ่นลงไลนด,ดิหกหกโมงเนาะมีมาแต่เธอนะ ลงแล้วได้แต่เมื่อนี้นะบอลงคุมันกินอาหารป่ากินขนมปังูทุกคนคนลยหลายดิเมื่อนี้อันนี้กระตกแต่งงามงามต่งางชาติก็ไลยหลาย โอเคเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องมีกับสิโจเพียงสามีเด้อฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องมีมีด้่ยโบว่าเสียงดังบบน้องมีมีบบได้ใส่ไม้ทุกคนพอไม้ใส่แล้วมันมันสอดก็เลยบอใส่ยังไงก็คอมเมนต์บอกน้องมีมีด้วยทุกคนสบายดีสวัสดีค่ะ